ฮุนเซนหนีบินไปจีน จีนไม่รับ บินไปเกาหลียังไม่รู้ชะตากรรม F สิบหก หย่อนไข่ใส่กองพลน้อยสนับสนุนส่วนหน้าที่ แปด และที่ เก้า ย่อยสลาย บินอีกรอบหย่อนไข่ใส่หน่วยรังควานปราสาทตาเหมือนทม ดับพวกตัวตึงที่ตั้งหน่วยอยู่ส่วนใต้ของปราสาทตาเมือนธม สวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง หนึ่งร้อยแปด Channel สถานการณ์เอาคืนตัวตึงฮุนเซนที่ชอบรังควานสร้างปัญหาชายแดนไทยกัมพูชา ตั้งแต่เอากองกำลังประชิดชายแดนไทย ใกล้ปราสาทตาเหมือนทม ตาเหมือนโต๊ดและตาควายว่าสามปราสาทนี้เป็นของกัมพูชา ถึงขั้นขุดสนามเพาะแอบวางกับระเบิด แล้วต่อมาพัฒนาการความร้าวฉานกับไทย ถึงขั้นปิดพรมแดนงดการค้าขาย และส่งแรงงานกลับประเทศ สถานการณ์ที่ทำให้ไทยไม่ทน มาถึงสถานการณ์ที่ทหารไทยลาดตระเวนที่ช่องบก แล้วเหยียบกับระเบิดสองครั้ง ซึ่งการกระทำของกัมพูชาทำให้ผิดต่อสัญญาอนุออตทาวาของสหประชาชาติ โดยไทยได้ประท้วงรุนแรงถึงขั้นให้ทูตกัมพูชากลับประเทศ และเรียกทูตไทยกลับประเทศเช่นกัน นอกจากนั้นเกิดการกระทบกระทั่งระหว่างนักท่องเที่ยวชาวกัมพูชาและไทย พร้อมทั้งทหารกัมพูชาและทหารไทย บริเวณปราสาทตาเหมือนธม ที่นักท่องเที่ยวกัมพูชาและทหารกัมพูชาพยายามยั่วยุเพื่อให้เกิดความรุนแรง จากเหตุการณ์ที่ทหารไทยลาดตระเวนเหยียบกับระเบิดสองครั้งในดินแดนของไทยทำให้บาดเจ็บซึ่งพิสูจน์แล้วว่าเป็นกับระเบิดใหม่ ทหารกัมพูชาได้วางใหม่ เพื่อดักทหารไทยไม่ให้เข้าไป ดังนั้นแม่ทัพภาคที่สอง จึงประกาศปิดจุดผ่านแดนอีกหลายจุด และปิดทางขึ้นปราสาทตาเมือนทมและปราสาทตาควาย นี่แหละเป็นสาเหตุของการแย่ต่อมระเบิดของฮุนเซน โดยเฉพาะสถานการณ์ในวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในช่วงเช้าที่มีโดรนของกัมพูชามาสังเกตการบริเวณปราสาทตาเมือนธม ทหารไทยพยายามผลักดัน จนสถานการณ์เกิดการปะทะเมื่อเวลาประมาณ แปดนาฬิกายี่สิบนาที หลังจากนั้นเวลาประมาณ สิบนาฬิกา ฝ่ายทหารกัมพูชาได้ยิงจรวดหลายลำกล้อง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด จำนวนหลายลูก มาตกยังฝั่งไทยโดยเฉพาะพื้นที่พลเรือน โดนหมู่บ้าน โดนบ้านของชาวบ้านเสียหาย โดนร้านเซเว่นใกล้ปั๊มปตทในอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษและโจมตีโรงพยาบาลพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ สถานการณ์ทั้งหมดมีคนเสียชีวิตและบาดเจ็บ โดยเสียชีวิตจำนวน สิบสอง ราย บ้านเรือนเสียหายหลายสิบหลัง ดังนั้นเพื่อสกัดกั้นความเสียหายจากจรวดหลายลำกล้องที่ยิงโดยไร้ทิศทางและจะสร้างความเสียหายให้กับพลเรือนกองทัพไทยจึงใช้ F สิบหก จำนวน หก ลำ บินขึ้นเวลาประมาณ สิบนาฬิกาสามสิบนาที โดยพิกัดเป้าหมายมุ่งทำลายที่กองพลน้อยสนับสนุนส่วนหน้าที่แปดและที่เก้าซึ่งเป็นหน่วยบัญชาการและหน่วยวางแผนสั่งการทางการรบ โดยปฏิบัติการสำเร็จเสร็จสิ้นเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบแปดนาทีและบินกลับฐานอย่างปลอดภัยมีคลิปวิดีโอของประชาชนกัมพูชาถ่ายภาพเครื่องบินรบ F สิบหก ด้วยเสียงที่ดังกึกก้องกัมปนาทบนแผ่นดินกัมพูชาทำให้คนที่กำลังถ่ายภาพหวาดกลัวและตกใจร้องหาปู่ย่าตายายเทวดาให้มาช่วยปกปักรักษาซึ่งก่อนหน้านั้นก็พากันอวดดีไม่เกรงกลัวแสนยานุภาพทางการทหารของไทยถ่ายไปร้องไห้ไปคร่ำครวญโหยหาหวาดกลัวแต่ไทยไม่ได้มีเป้าหมายทางพลเรือนมุ่งทำลายและหยุดยั้งกองทัพส่วนหน้าของกัมพูชาเท่านั้น ในปฏิบัติการทางการทหารของไทยมีทั้งหมดอยู่ หก จุด นอกจากปฏิบัติการ F สิบหก ย่อนไข่แล้วยังมีการใช้โดรนย่อนไข่ใส่หน่วยตัวตึงที่ปราสาทตาเมือนธมอย่างแม่นยำชัดเจนใส่หน่วยทหารกัมพูชาโดยไม่ได้แตะต้องฝ่ายพลเรือนนอกจากนั้นยังมีการทำลายกระเช้าภูมะเขือเพื่อตัดเส้นทางลำเลียงบำรุงทางการทหารของกัมพูชาพร้อมทั้งยิงปืนใหญ่ทำลายรถถังได้สองคันและเข้าทำลายหน่วยทหารอยู่ใกล้วัดพระแก้วใกล้ๆเขาพระวิหารและลุกคืบในพื้นที่ของเขาพระวิหารที่กัมพูชาได้ล่วงล้ำมานานแล้วในขณะเดียวกันก็มีข่าวว่าฮุนเซนได้ขึ้นเครื่องบินส่วนตัวมุ่งหน้าไปที่จีนคงประเมินแล้วว่าไทยได้ลุกคืบและทำลายล้างหน่วยทหารได้หลายหน่วยประกอบกับสื่อไทยที่ผ่านมาก็ได้ประโคมข่าวเชียร์ให้เอา F สิบหก เอาไข่ไปฝากบ้านฮุนเซนหน่อยอังเค้นคงหลอนเพราะเขาคือต้นเหตุที่สร้างปัญหาความขัดแย้งกับไทยและได้ข่าวว่าไม่สามารถเอาเครื่องลงที่จีนได้จีนไม่ต้อนรับคงมองว่าจีนเองก็ลงทุนไว้ที่ไทยไว้มากไม่อยากมีปัญหากับไทยไม่มีฮุนเซนจีนก็สามารถคุยกับผู้บริหารประเทศคนใหม่ได้และคงมองว่าหมดประโยชน์แล้วไม่มีความสามารถในการบริหารประเทศเศรษฐกิจการจ้างงานสร้างความอยู่ดีกินดีให้คนกัมพูชาก็ทำไม่ได้และยังมีปัญหากับประเทศเพื่อนบ้านอีก และได้ข่าวว่าเครื่องบินมุ่งหน้าเป็นทางเกาหลีใต้คงต้องติดตามสถานการณ์ต่อไป ในส่วนของกระทรวงการต่างประเทศก็มีการประท้วงอย่างเป็นระบบ เป็นไปตามกฎกติกาสากล โดยขณะนี้ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ ได้บินไปที่สหประชาชาติเพื่อรายงานสถานการณ์ และนำหลักฐานทั้งหมดให้ทางสหประชาชาติได้ดูว่ากัมพูชาบุกรุกไทย และทำกับไทยก่อน โดยเฉพาะการยิงจรวดหลายลำกล้องเข้าไปในพื้นที่พลเรือนและโรงพยาบาล นอกจากนั้นมีการวางกับระเบิดที่ทำให้ทหารไทยได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิต ซึ่งละเมิดอนุสัญญาของสหประชาชาติ และนอกจากนี้ก่อนหน้านี้ทางกองทัพก็ได้เชิญทูตทหาร สี่สิบเจ็ด ประเทศ มาสร้างความเข้าใจและให้ดูหลักฐานทุ่นระเบิดที่ทางกัมพูชาได้วางไว้ นี่คือการเดินเกมรุกทั้งฝ่ายทหาร ปฏิบัติการปกป้องประเทศ และสร้างความเข้าใจ รับรู้การปฏิบัติตามมติสากล และแนวทางของสหประชาชาติ ท่านผู้ชมและ เอฟ ซี คงไม่ต้องสงสัยแล้วใช่ไหมครับว่าทหารมีไว้ทำไม มีความคิดมีความเห็นอย่างไรก็แสดงความคิดเห็นได้ ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way.